ตกมันส์บันเทิง
สยามพาร์คซิตี้ สวนสยามทะเลกรุงเทพ
เจ๊จำได้ไหมวันก่อนที่เปิดตัวไปไงอ่า
กลับ เปิดตัวที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ไงนะครับ Godji the Adventure นะครับก็ผจญภัยโลกพลังงานน่ารู้นะครับ
ก็จิ The Adventure อืม
ซึ่งกลุ่มปตทเนี่ยคือต้องการปลูกฝังให้เยาวชนเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยตระหนักถึงสิทธิในการเข้าถึงพลังงานหน้าที่อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับวันนั้นก็มีคุณกบสุวนันท์นะครับ น้องนาดา น้องภูไปร่วมพูดคุยบนเวทีด้วย คืออยากให้เยาวชนเนี่ยใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าแล้วก็ไม่กระทบกับคนอื่น น่ารักเนอะ
นางน่ารักมากเลยก็บอกว่านอกเหนือจากที่เปิดตัวไปแล้วเนี่ยนะฮะ ยังมีการ์ตูนซีรีส์เป็น
อ่า
ทรี ดี Animation Full เอช ดี เลยนะ
เออ
เรื่อง Godji the Adventure
ครับ
ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวของการผจญภัยอันน่าตื่นเต้น แล้วก็ได้ความรู้ของก็อตจิและก็ผองเพื่อนเนี่ยนะฮะ
ใช่
บริษัทที่ผลิตการ์ตูนก็คือบริษัทวิทิตาแอนิเมชันจำกัดซึ่ง
อ๋อ
ถือว่าเป็นการผลิตการ์ตูนไทยนะฮะแล้วก็เป็นผู้ผลิตที่เรียกได้ว่าฝีมืออินเตอร์อ่ะเออ
อ่า ถูกต้อง นี่ก็ออกอากาศนี่ไม่ได้ที่ไหนไกลเลยโมเดิร์นไนน์ของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ช่อง MCOT MCOT เอช ดี นะครับทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็ แปดโมงสิบห้า นาทีนะครับก็เตรียมดูกันได้แต่ก็จิความน่ารักวันนี้มาปรากฏตัวและผองเพื่อนอยู่บนกระเป๋านี่สองใบแบบนี้เห็นไหมล่ะ
ใช่ นายของเธอเป็นรูปอะไรอ่ะ
นี่ของผมเป็นรูปผองเพื่อนนี่อันนี้ก็น่ารักก็จิเดี่ยวๆเลยอย่างนี้นะครับ
อ๋อของน้องเอออันนี้เป็นก๊อตจิ อุ้ยน่ารักเลยตัวนี้น่ารักมากเลย
อยากได้กันใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กิจกรรมหลากหลายต่อเนื่องตลอดปีนี้นะครับในช่วงนี้นี่ยังมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยเพียงถ่ายรูปคู่กับยานข้ามเวลาของก๊อตจินะที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วโพสต์ลง
โอ้
Facebook พร้อมแฮชแท็กนะครับ Godji the Adventure ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยภาพไหนถูกใจทีมงานมากที่สุดรับไปเลยถุงผ้าก๊อตจินะครับ
อืม
The Adventure นี่สองใบนี่นะครับประกาศผลใน Facebook Godji the Adventure วันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ Facebook นะครับ Godji the Adventure แล้วก็ติดตามชมการ์ตูน Godji the Adventure กันด้วยนะครับติดตามรายละเอียดพร้อมร่วมสนุกกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ก็อตจิ the Adventure ครับผม
ใช่แล้วก็การ์ตูนก็จะมีทาง MCOT เอช ดี ของเราทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้านาทีอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันแล้วก็ไปร่วมสนุกแล้วไปติดตามการประกาศผลได้ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า
สิบหก มีนาคมนี้จ้ะ
อันนี้เราเอาไปได้เลยไหมอ่ะ
ได้สิ
เขาจะให้เราเหรอ
แหมแล้วก็มาเลือกถูกจังหวะเลยนะชอบลายนี้
ผมก็
น่ารักอ่ะ
แต่นี้ก็น่ารักอันนี้มาเยอะนะมาเต็มนะ
โอ้ดูสิใหญ่กว่าหัวเจ๊อีกอ่ะโอ
<laughs> เออ้น่ารักจริงๆอ่ะมาดูข่าวของเรากันต่อ
นะ